สบายดีป่าลุง พี่ ถู ถูพี่ลูก สบายดีพี่น้องสุ
เอาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมขณะนี้เวลาของเฮาใกล้โมงปลายแล้ว
คนเนาะ สบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ปีใหม่ผ่านมาเอ้ยปีใหม่ผ่านมา
เห็นยังวะ
ได้เลิกได้งามเลิกดีตะวันดีแท้พระป้าตามั
พะสัน วันขึ้นปีใหม่ผ่านมาปีใหม่ผ่านมาบอกผิดพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทาง แต่ว่าหอดแหละเนาะ เอามา ทำบุญอยู่วัด วัดดังอะไรเนาะ วัดดังวัดที่ว่าเคยดังที่ว่าถือ เขาเคยถือเลขอะไรก็ ตอนนั้นนะ ที่ว่าดังช่วงนั้นนะ
90 ล้านบ่หรือเท่าใด
จากเท่าใดเลย
จำบ่ได้คือกัน
ของก็คือเป็นคือไก่ครับแต่
สบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่เด้อ Happy New Year ปีใหม่มื้อแรกมื้อทำอิฐ
มือแรก มาทำบุญขึ้นปีใหม่ อยู่วัดทันใจพี่น้องเลย
ก็ให้จอดอยู่ว่าอยู่นี่เนาะ
นี่นะเขาก็จอดคือกัน ถู ถูงามๆมือนำ
ก็เจ้าสิไปใส่เนาะอันนี้เนาะ
ถูเลยเหรอ อะไรมันตอบแสงนั่นบ่เห็น
ไปลงไป
หาเด้อวัด
เอาตัวเปิดงานให้เดี๋ยวจะคู่ว่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยวัด
ถูกมันเปิดให้มันยากอย่างอีกชีวิตไม่ดีกี่ตองอย่างอีกกูเมื่อนี่ว่า
บักใหญ่ เอาเป็นยัง
เปิดงานให้เลยยาคู่ข้ามเปิดงานให้เลยยาคู่ข้ามมันเปิดง่ายๆโลด
วันนี้นะคนสิหลายอยู่บ่หรือว่าแต่เมื่อวานนี่บ่คน
จับไม่มาเอาเปิดประตูเฮิร์ตโลดอ่ะ อนุโมทนาบุญกุศลนั้นทีมงานท่านหมอ แล่หรือว่าท่านดอล่าสมหวังพร้อมครอบครัวท่านหมอไข่ตาพร้อมครอบครัวท่านหมอ
ขยามัน
บุญเพ่งพร้อมครอบครัวท่านหมอป่าม่วนพร้อมครอบครัวท่านหมอกองมุ่นพร้อมครอบครัว
เอาไหม
ท่านหมอผู้วันพร้อมครอบครัวท่านหมอแสงจันทร์พร้อมครอบครัวท่านหมอบุญน้อมพร้อมครอบครัว ท่านหมอคุยพร้อมครอบครัวท่านหมอสอนไส้
ปะ ดอกไม้เขาจะไปซื้อใส่
พร้อมครอบครัวท่านหมอวีพร้อมครอบครัวท่านหมอขันดอมพร้อมครอบครัวท่านหมอผู้ท่อนพร้อมครอบครัวท่านหมอดอกต้อน
สบายดีป้าลุง ปะ
พร้อมครอบครัวท่านหมอ พงพระจันทร์พร้อมด้วยครอบครัว ท่านหมอศรีล่าพร้อมครอบครัวท่านหมอทวีพร
เอาย่าง เอาพายางพาย่างวันนั้น
พร้อมครอบครัวแม่พานบ้านหนองบอนพร้อมครอบครัว
บ่ให้พาย่างไปเลย
ท่านหมอมะนิพร
ไปไว้พอแล้ว
พร้อมด้วยครอบครัวทีมงานจากห้องหมอเมืองเซบางไฟแขวงคำมวนเป็นเจ้าภาพเจ้าสตาลงท่านเข่าจี600ก้อน
ย่างดีๆย่างดีๆจูงกันแม่ โอ้
พร้อมด้วยปัจจัยร่วมโมทนาต่อยอดรวม
ลงทานข้าวจี600ก้อน
500,000 กีบ
ไปซื้ออะไรกันพี่น้อง
สาธุ ขอให้เป็นของท่านเพื่อท่านขึ้นไปบ่อยค่า
นี่ดิ
มาบ่ให้ของท่านจะให้รวยเงินเดือนจะให้เงิน
ข้าวจี 600 ก้อนนะอยู่นี่
เมื่อน้อยก็ปู่จะมา
ไป
แม่ไปซื้อเอาดอกไม้อยู่นอก
พวกนี้เช่น หัวโมทนาพระป่าพุทธคุณเจ้าอนุโมทนาสาธุ
ไปอยู่นอกพู้นแล้วไป
ภาวะอภิวานา
จูงอะแม่นี่นะย่างเขา ฮันได้น้ำค่ะ ซื้อน้ำเป็น
เอตานัสสะตานาโสปากันปาติโสยาติธัมโมจา อายังนิตาติโตเปตานาโวจักตาตาอุรันดา ปารัญจาภิกขุนามาโนปาตินังโกเมหิปุญญาปาโสตัง อานันตากันติ
หรือสิเอาแต่นี่
สาธุ
เออก็เอาแล้วนะ
เอามาครับลูกถือเอา
<laughs> เอาหันก็อย่างนี้ เอาดอกไม้ให้มัน
ดอกไม้ มาครับลูกกับแม่ไล่เด้อ
เอาอีแม่จะหนึ่ง เออใช่
10บ่อันนี้นะ อันนี้เป็น90เนาะ สาม เอาน้ำสามแพ็ค
ซื้อเท่าไหร่แน่
ไป
วันนาเขตในบ้านถวายน้ำเดิม
ไปย่าง แล้วคำลงไปไหว้พระ
ถวายนมขอถวายโบชาแด่องค์พระประธานหลวงพ่อท่านใจขอให้ลูกขน้อยจงประสบผลสำเร็จ
ไหว้พระแล้วให้ดื้อคือเก่าเด้อบาดนี้ ให้อยู่ดีมีแฮง
ในหน้าที่การงานไปบ่ให้ข้ามาบ่ให้ของให้โชคหมานลำรวยต้อนรับปีใหม่ตลอดปีตลอดไปสาธุ
สวงให้เศร้าไข่ เป็นไอก็หายไปในปีเก่า หำ รถเข้ามาบ่ เอาน้องหน่อย อย่ามันไปนั่นเออ นี่มายืนนี่
ยืนอยู่นี่เหรอ
เออ เอาอัน
ยืนบ่ครับ
หามลง
โอ้เลี้ยวบังกล้อง
หันมาหันมาหาแม่ อ่ะ เบิ่งดอกไม้กระปกหนาไว้อยู่
ไป
ไปนี่เด้
ไป
ขึ้นไปลูกปะ ถอดเกิบเด้อถอดเกิบเด้อ ถอดให้มันแม่ อันนี้ดอกไม้เหี่ยแล้วเด้ฮะ
โอ้ย เดี๋ยวกระจางวันนะทอดเนาะ เหียไม่ใช่เหียออกตัวไหนเนี่ยทอดเนาะ
โอเคพี่น้องเขาจะไปไหว้พระก่อนเนาะบัดเนาะเก็บผ้าไว้สำเร็จก่อน ตั้งแต่เห็น มานี่นะแต่มาแต่เฮิงอะไรพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่ตอนใดก็ แต่ยังบ่แล้วเนาะ
ตายแล้วเพิ่งเลย
เขาเจ้าเขาก็สร้าง เฮาก็บ่ได้มา
บ้านมณีราชเมือง
ไชยบุรี
ไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขต
บ้านมณีราชเมืองไชยบุรีพี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขต
วัดป่าทันใจตัวนี้นะ
เป็นไง
สร้างขึ้นมาก่อนวัดป่ามหาโชคอีก
แม่นแม่นแม่นเนาะ วัดมหาโศกในสร้างน้ำหลัง ป้าเต้าลูกชายข่อยเห็นนี่
ออกตนญาติโยมพี่น้องบ้านนา
ถู บอกหมอดู
ท่าน
ถู
ทีมงานทานหมอและก็ออกตนญาติโยมจากทิศทั้งสี่
ถูไว้ไว้ฮะ ถูก่อนถูก่อน
ขอได้เชิญเจริญพรแห่ขบวนผ้าป่าสามัคคีร่วมกันเด้อ
ถูก่อน โดย
เมื่อวันขึ้นปีใหม่
หุย
บ่ได้ซื้อน้ำแดงน้ำเขียวมาถวาย
เออ
ลืมซ้ำ
ไปไหว้ก็พอแล้วไปถูก่อน หุยกัดเลย
เร็วเร็ว
ไป
รูปใส่หัวน้ำเอ้อยู่ดีมีแห้งเด้อว่าสิ บักคำอยู่ดีมีแห้งเด้อว่าสิ อ้าวบักคำอยู่ดีมีแห้งเด้อส่วงเศร้าพญาโลคา อนาถบารมี
เอาไว้ขึ้นปีใหม่ขอให้รวยขอให้รวย
ทุกกะ
ไปลงไป กูไปเบิ่งลูก ใส่เอื้อนไปทางไหน
ทางลงบ่ทางไหน
อาโห โหยากาย
แม่นมาแล้วบ่
ไป
ไปลงไปลงเบิ่งลูกไป
เอามีโรงทานข้าวจี่จากทีมงานท่านหมอเมืองเซบั้งไฟ แขวงคำม่วน พร้อมด้วยทีมงานมาตั้งโฮงทานข้าวจี่ 600 ก้อน หลังจากแล้วเฮาจะเชิญรับประทานอาหารโฮงทานข้าวจี่นำกันเด้อ เอาโฮ โฮ โฮ โฮ
ลงมานี่ มีรูปปั้นอันนี้อีกเนาะ
รูปปั้นหยังอันนี้
ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้ ท้าวเวสสุวรรณ ขอพร
บ่ฮู้ซ้ำว่า
เอาโฮ เยอะตาเยอะ เอาโฮ โฮ โฮ
นั่งลงลูก พู้น พี่หันหน้าไปพู้นติ
โอเค พี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณที่มาชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะ
ห้วยใหญ่นี่
อันนี้เป็นขัวเซ สิได้ไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เจอกันอยู่ที่ท่าแขกเนาะ
โอ้ย ไปเฮ็ดหยัง
อย่าคิดไปไกล
ยืนเฮ็ดหยังอยู่นี่
อุ้ย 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 น้ำห้วย น้ำห้วย นี่น้ำเซงามเด้อพี่น้อง อ๋อ ธรรมศาสตร์เนาะ ไว้เจอกัน EP ต่อไปว่าเฮาสิไปทางใด มื้อนี้มื้อเที่ยวพี่น้องเอ้ย หยุดพักผ่อน พาลูกชายไปเที่ยวกับลูกสาว สบายดี โดย สบายดี